เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเวลาเราไปเวทีหาเสียงเนี่ยหลักๆเลยหนึ่งเราเอานโยบายไปเล่าเป็นภาษาง่ายๆให้พี่น้องประชาชนเข้าใจตรงกันว่าแต่ละพรรคต้องการจะทำอะไรเพื่อประชาชนแล้วก็ประเทศชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นหรือว่าของประเทศก็ตามเนี่ยนะคะก็นี่คือนโยบายหลักนอกนั้นคำพูดต่างๆก็เป็นสีสัน ที่ทำให้การพูดคุยสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือในรูปแบบของเวทีปราศัยเพราะฉะนั้นก็เราก็ทำอย่างนี้เช่นกันแต่ส่วนในเรื่องของการที่ท่านทักษิณออกมาถามว่ากระทบไหมกับเศรษฐกิจแล้วก็ระหว่างประเทศตัวดิฉันเชื่อว่าไม่นะคะเพราะว่าหลังจากที่ไปประชุมที่เอเปกมาก็ได้คุยกับผู้นำหลายประเทศนะคะทุกคนก็มีสัญญาณอันดีมากๆที่อยากลงทุนกับประเทศไทยนะคะแล้วก็เชื่อว่า มีความเชื่อมั่นมั่นคงมากขึ้นนะคะก็ได้ไปคุยตัวดิฉันเองก็ได้ไปคุยกับ CEO ของธุรกิจจากหลายประเทศนะคะก็นั่งคุยกันมีโอกาสได้นั่งคุยเป็น lunch CEO lunch นะคะก็มีตัวดิฉันแล้วก็นายกของแคนาดานั่งด้วยกันแล้วก็จะมีเป็นโต๊ะกลมนะคะซึ่งก็จะมี CEO หลายประเทศนั่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของAI นะคะคนที่เคยมาลงทุนจาก ทาง Chinese Taipei นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยได้คุยกันแล้วก็คิดว่าประเทศไทยมีโอกาสอย่างมากเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรเลยค่ะ
ทีนี้มองในประเทศไทยคือสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนไทยก็หูผึ่งในเวที ที่คุณทักษิณไปพูดเรื่องเงิน10,000 บาทตรงนี้ค่ะ
พูดว่าอะไรนะคะโทษทีไม่ได้ฟังค่ะ
เงิน 10,000 บาทที่จะแจกอะค่ะ
เงิน1 บาท 10,000 บาท
ใช่บอกว่าจะได้แน่ในคนอายุ 60 ขึ้นไปตรงนี้ให้รอรับเลยตรงนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นคนที่จะเซ็นอนุมัติในเรื่องนี้เนี่ย ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
เราเดี๋ยวมีตอนบ่ายนี้จะมีประชุมในเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยรอหลังจากการประชุม บ่ายนี้ว่าเคาะอย่างไรนะคะสิ่งที่ ไม่ว่าใครก็ตามเป็นการพูดในเวทีเนี่ยก็ขอให้มันเป็นทางการเมื่อการประชุมที่ประชุมได้เคาะออกมาผ่านคนหลายๆคนค่ะ
จะแย้มได้ไหมคะว่าจะแจกเป็นเงินสดหรือจะเป็นดิจิตอลรอบนี้ แย้มนิดนึง
ต้องผ่านที่ประชุมก่อนนะคะเพราะจริงๆสิ่งที่เราคิดหรือเป็นนโยบายขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านที่ประชุมอยู่ดี นะคะ
ท่านนายกได้รับรายงานที่อัยการสั่งเรื่องกับล้มล้างการปกครอง
ค่ะก็ให้ถ้าเรื่องแบบนี้ก็ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ได้เข้าไป ตรงนี้อยู่แล้ว
ถือเป็นสัญญาณบอกสร้างความมั่นใจรัฐบาลเนี่ยว่าจะไม่สะดุดเพราะองค์กรอิสระหลังจากนี้
เราให้ผ่านไปทีละเรื่องนะคะถ้าเรื่องนี้เรา ไม่มีอะไรก็ให้ผ่านไปทีละเรื่องนะคะเพราะบางทีเราก็ไม่อยากจะ ตีเรื่องนี้ไปกระทบเรื่องนั้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ
ท่านนายกครับในฐานะท่านนายกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้มีคนไปร้องว่านายทักษิณเนี่ยถือสัญชาติสองสัญชาติมีมอนเตเนโกรด้วยอาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับความจริงแล้วนายทักษิณมีกี่สัญชาติถือกี่สัญชาติครับตอนนี้
นั่นสิ ท่านทักษิณกลับมาแล้ว เชิญสื่อมวลชนถามที่ท่านทักษิณได้เลยนะคะ
ท่านนายกคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องคุณกิติรัตน์อะค่ะที่
ใครนะคะ
คุณกิติรัตน์อะค่ะ
คุณกิติรัตน์ค่ะ
ประธานเป็นบอร์ดอะค่ะ
ค่ะ
ของแบงค์ชาติเนี่ยคือมันมีข้อกฎหมายว่าคุณกิติรัตน์เคยเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกเศรษฐาแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้ายังไม่พ้น1 ปีเนี่ยอาจจะสมัครไม่ได้เป็นข้อกฎหมาย
อืม ค่ะ
ข้อเท็จจริงยังไงท่านนายกจะไม่ถอนไหมคะหรือยังไงคะ
ก็ให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการสรรหาดีไหมคะ เรื่องนั้นให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน เพราะยังไงกรรมการสรรหาก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการไปเลยค่ะ
ท่านนายกครับ
ท่านนายกคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านนายกการเมืองอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ประสานมาทางรัฐบาลไทยไหมว่าอยากจะกลับประเทศแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยได้ไปบอกได้ไปให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศว่าจะกลับเล่นสงกรานต์ปีหน้าเนี่ยค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ ว่าท่านทักษิณกลับมาแล้ว เชิญสัมภาษณ์ท่านทักษิณได้เลยนะคะ แต่ว่า
ไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ใช่ก็เห็นบอกว่าท่านทักษิณเป็นคนให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
แต่ว่าในฐานะที่เป็นรัฐบาลเองก็ต้องได้รับ
ไม่ท่านยิ่งลักษณ์ไม่ได้มีการประสานเรื่องรัฐบาลมาเลยค่ะ ถ้ามีคือโทรหาหลานค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านนายกครับขออนุญาตถามเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับว่า It's almost going to be 100 days that you have taken up office. How are you looking back at this time? How has your experience been so far?
I plan to have like the event for telling the people what the
Around the 100 days mark?
Yeah, around that, around 3 months.
Yes, in 2 weeks.
Yeah, thank you. Yes, of course, 2 weeks.
สวัสดีค่ะ กล้องนะกล้องนะ เอาแซวแรงนะ
บ้าง